สวัสดีครับผมโอ๊ค ภูศเณศนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปตะพดเหล็กลายให้ดูนะครับ อ่าตะพดเหล็กลายเนี่ยผมเคยทำไปแล้วเมื่อประมาณคลิปนี้ผมน่าจะเคยทำตอนนั้นเป็นไม้นาคบุตรนะครับ แต่พอดีอันเนี้ยชุดเนี้ยครับเป็นลูกค้าเขาสั่งเป็นไม้พญางิ้วดำมานะครับ อ่าตัวไม้เนี่ยอ่าลูกค้าเขา request มาเขาต้องการว่าจะเป็นไม้งิ้วดำนะครับ ไม้งิ้วดำนะครับ ไม่ใช่ไม้ดำดงนะครับ นี่ครับ สวยงามเงาสวยงามมากนะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับ หัวท้ายจะเป็นเหล็กลายทั้งหมดนะครับ อ่าพอดีอันนี้จะเป็นไม้ถือหรือไม้ครูนั่นเองนะครับ ไม้ครูนี้เดี๋ยวผมวัดให้นะครับว่ายาวทั้งหมด อ่าตัวไม้ครูเนี่ยคืองานทุกอย่างเราทำมือนะครับ เราสามารถสั่งได้ครับว่าต้องการความยาวกี่นิ้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมวัดให้ชม พอดีผมเมื่อกี้ผมเพิ่งวัดตัวของไม้ตะพดไป ตัวไม้ครูเนี่ยครับ ตัวไม้ครูตัวไม้ถือเนี่ยครับ ยาวประมาณ ประมาณยี่สิบนิ้ว หรือ ถ้าวัดเป็นเซนนะครับ วัดเป็นเซน ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเซนถึงห้าสิบสองเซนนะครับ แล้วก็ตัวของหัวเนี่ยครับ หัวหัวเหล็กลายเนี่ยครับ ก็ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางนิ้วครึ่งนะครับ ยาวลงมาตรงนี้สามนิ้วนะครับ ส่วนตรงนี้ยาวลงมาประมาณสองนิ้วนะครับ เขาเรียกว่าหัวท้าย แล้วก็จะคั่นด้วย ตัวของทองเหลือง ตัวของทองเหลืองเห็นไหมครับ นี่นะครับ ให้ชมครับ งานตีมือนะครับ งานตีมือ ส่วนใหญ่เราจะพบเหล็กลายเนี่ยจะเป็นอ่าของกริช ของอ่ามีดนะครับ หรือพระขัน แต่พอดีเนี่ยผมไม่ได้คุยกับช่างนะครับ ผม อยากให้ทำเป็นไม้ตะพด ส่วนตัวผมเป็นคนชอบตะพด อ่าผมจะมาเทียบไปดูว่าเสน่ห์ของเหล็กลายเนี่ย ดียังไง นะครับ เดี๋ยวผมเทียบไปดู อันนี้เราก็จะตอกด้วยหมุดทองเหลืองเห็นไหมครับ จะพิเศษนะครับ จะตอกด้วยหมุดทองเหลือง ทั้งสามชิ้น ดูนะครับ หัวตะพดเหล็กลาย จะไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับ แม้ว่าชิ้นเดียวกันเองก็ตามตัวของเหล็กลาย ก็จะไม่มีทางเหมือนกัน นะครับ นี่นะครับ นี่คือเสน่ห์ ของ เหล็กลายนะครับ แล้วก็ชุดนี้ครับ ตัวของเหล็กลายที่เป็นทำเป็นตะพดเนี่ย ผมได้ ใส่มวลสารมงคลไปเช่นตะปูสังวานอนนะครับอ่าแล้วก็เป็นโลหะมงคลต่างๆที่ผมสะสมมาทั้งเหรียญครุฑเอยอะไรเอย อยู่ในนี้หมดนะครับ เราจะตี หลอมมวลสารที่เป็นตัวโลหะมงคลก่อน เสร็จปุ๊บเราก็จะตียัดเข้าไปในตัวของเหล็ก นะครับเพื่อเหล็กลายเนี่ยเขาจะตีเป็นทบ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 เพื่อให้ขึ้นลายเกิดขึ้นนะครับหลายทบหลายชั้นมาก จะเป็นช่าง ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่จะสามารถทำได้นะครับ แล้วก็จะขึ้นลายแบบนี้ เห็นไหมครับ เสน่ห์ของเขาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ สวยงามครับ สวยงามมีเสน่ห์ แต่ผมจะบอกว่าตัวของตะพดเนี่ยครับที่เป็นเหล็กเนี่ยครับ เราคือเหล็กมัน มันมันหนีคำว่าสนิมไม่ได้นะครับแต่ทำยังไงให้สนิมไม่ขึ้นนะครับเราจะอ่าจะโลมน้ำมันเช่นน้ำมัน มะพร้าวน้ำมันจันทร์นะครับทาไว้นะครับเพื่อกันไม่ให้สนิมมันขึ้นได้นะครับ มันก็สามารถช่วยได้นะครับมันดูแลมันเช็ด สักหน่อยหนึ่ง มันจะไม่เหมือนพวกทองเหลืองหรือสแตนเลสที่มันจะไม่มีสนิมขึ้น แต่อันนี้ครับคือเสน่ห์ของ ตะพดเหล็กลาย เห็นไหมครับ เห็นไหม เสน่ห์ของเขาเลยครับ นี่ครับ โอเคครับนั้นผมอ ขอตัว จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดท่านใด สนใจจะสั่งนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือไม้งิ้วดำไม้งิ้วดำนี้เป็นลูกค้าที่เขาสั่งมาเองแล้วก็ให้ผมเข้าด้ามให้นะครับ เข้าหัวท้ายให้แต่ถ้าเป็นของผมที่ผมทำขายอยู่เนี่ยจะเป็นไม้นาคบุตรหรือไม้บุญนาคนะครับ จะมีพอดีช่างผมเนี่ยเป็นคนภาคใต้ ทางไม้นาคบุตรหรือไม้บุญนาคเนี่ยมีมีที่ภาคใต้เยอะเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งเหมือนกัน จะออกสีน้ำตาลนะครับแข็งแรงเป็นแก่นสวยงามเลยทีเดียว น้ำหนักกำลังดีครับ เสนอต่อชิ้นนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับ ไม้นาคบุตรนะครับ แต่อันนี้เป็นไม้งิ้วดำที่ลูกค้าซื้อไม้มานะครับ ผมขอย้ำนะครับ นี่คือไม้งิ้วดำที่ลูกค้าซื้อไม้มาแล้วมาให้ผมกลึงเข้าหัวท้ายให้นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะ ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวของ ไม้งิ้วดำ ส่วนไม้นาคบุตรจะเป็นไม้สีน้ำตาลนะครับ โอเคครับ ผมโอ๊ค ภูศเนศขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ